นาที 5แสงแรก ออกแล้ว ว้าเปิดประตูต้อนรับครับผม นัดกี่โมงครับ
ฮะ
นัดกี่โมง
อะไรวะ
นัดกี่โมง
ดูเวลาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วไง6 โมง เข้าไปหา โรงเรียนบางขุนเทียนอ่ะ ขับรถออกมาเอ้ยใครขับรถตามหลัง
มาอีกหนึ่ง
มารถก็รถเก๋งนะเกียร์สภาพรถก็
ปลา
ปลาอะไรปลาอะไร
มือเปล่าดิ้นเปล่าดิ้น
โอ้โหคนง่าย
เจอเป็นกำเลยเหี้ย
นะครับ นี่กลุ่มยางมาด้วยไม่ต้องเด็ดเลยมาเป็นจำเลย และปลาเดี๋ยวย่างกัน
โอเคครับ